สวัสดีครับผม คลิปนี้จัดทำขึ้นพิเศษเลยเพื่อสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชม ใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2564 คลิปนี้ผมทำช้าไปอยู่นะ แต่ว่าเมื่อวานติดเดินสายไป คงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันมากนะครับ ผมศิวกรเป็นเจ้าของ Sivakorn Channel นะครับ ก็ได้นำความรู้ต่างๆ ความสามารถเทคนิคต่างๆ เผยแพร่ลงใน SK Channel มาก็หลายปีนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีดิถีหลายดิถีที่เป็นดิถีมงคลนะครับ บางคู่ก็เพิ่งแต่งงานกัน บางคู่ก็อยู่ด้วยกันมานาน คลิปนี้ผมจะมาอวยพรให้ทุกท่านนะครับ บางทีเรา อยู่ด้วยกันใหม่ๆ หรืออยู่ด้วยกันมานานแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องที่กระทบกระทั่งกันบ้าง สิ่งที่ผมจะขอให้ทุกท่านมีก็คือ อย่าซะนะครับ ฟังไม่ผิดหรอก อย่าซะ อย่าในความหมายของผมก็คือ หนึ่งละ อย่าเจ็บ หมายถึงขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีโรคมีภัยมารบกวนนะครับ ทั้งครอบครัว อย่าที่สองก็คือ อย่าจนนะครับ ให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง ได้ทุกสิ่งที่สมปรารถนา แล้วก็ที่สำคัญอย่าจนใจ เพราะทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องราวมีทางออกเสมอนะครับ อย่าจนใจคืออย่าอย่างที่สอง แล้วก็อย่าอย่างที่สามก็คือ อย่าจำในสิ่งที่ มันผ่านมาที่มันไม่ดีนะครับ เรื่องเก่าเรื่องหลังก็ขอให้ผ่านไป บางคนก็อาจจะเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ไม่ต้องจำ เราจำแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ในปีต่อๆไปนะครับ อันนี้คือ คำอวยพร เล็กๆน้อยๆนะครับ จากผมด้วยใจจริง ก็จะสรรสร้างผลงานนำเสนอในSK Channel ต่อไปนะครับ รับรองมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรต่างๆมากมายเลย โดยเฉพาะเรื่องการเกษตร ก็อย่าลืมติดตามกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมใหม่ด้วย อย่าลืม จงได้3อย่าอย่างที่ผมบอก สวัสดีครับ